ก็สวัสดีนะครับสำหรับผู้ ที่ติดตาม รับชมนะครับกับช่อง YouTube Crypto Technical นะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับก็เราจะพูดถึงไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับหลังจากที่เราอะได้ ในระยะ สามสี่ วันมานี้เราติดตามกับเหรียญซิลกันไปแล้วนะครับทีนี้มันก็จะมีอยู่อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ปริมาณการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างสูงมากในช่วงระยะเวลานี้นะครับนะครับ ก็คงหนีไม่พ้นนะครับเหรียญ IOST นะครับผมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับวอลลุ่มการซื้อขายเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบล้านเอ่อ สองร้อยห้าสิบล้านบาทนะครับผมไม่ใช่ดอลลาร์นะฮะ ก็ตกลงจากเมื่อวานนะครับผมเมื่อประมาณช่วงสามทุ่ม อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับก็ตกลงมากว่าประมาณ เกือบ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 ร้อยนะครับผมเกือบเกือบร้อยล้านนะฮะ ก็ ภาพ ที่ ท่านผู้ชมท่านท่านนักลงทุนได้เห็นนะตอนนี้นะครับมันก็จะเป็นในส่วนของกราฟ นะครับ IOST thb นะครับผม ก็ภาพภาพ ที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็สังเกตได้ว่า ช่วง ช่วงประมาณเนี้ยนะครับ ช่วงช่วงประมาณนี้นะครับช่วงกราฟประมาณนี้ในระยะประมาณสัก สองสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสองสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย นะฮะ ตัวภาพเนี่ยก็จะไม่ต่างอะไรกับตัว ซิล thb นะครับหรือ ซิล usdt สักเท่าไหร่นะครับผมค่อนข้าง มีความคล้ายคลึงเหมือนกันเลยนะครับผม นะครับ แต่ทีนี้ครับมันจะมี สิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่ บ่งบอกได้ว่าเป็นทิศทางที่ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันนะตอนนี้นะครับนะฮะก็คือว่าณตอนนี้นะครับตัว เหรียญเนี่ยนะครับมันขยับขึ้นเนี่ยนะครับตั้งแต่ประมาณ ถ้าเอาจริงๆเลยนะครับตั้งแต่ประมาณ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง อยู่ช่วงที่เป็นไซด์เวย์นะครับผมนะครับก็คือช่วง ช่วงที่เป็นแท่งลักษณะคล้ายๆแท่งโดจิแท่งนี้นะครับแล้วก็มีการดีดตัวกลับตัวขึ้นไป นะครับผมอย่างแรงนะครับด้วยปริมาณการซื้อขายที่หนาแน่นมากๆนะครับผมก็ทำให้ราคาของตัว IOST เนี่ยนะครับถีบนะครับขึ้นนะครับ สูงสุดนะครับอยู่ที่หนึ่งบาทแปดสิบสตางค์ นะครับผมในสัปดาห์ที่แล้วนะครับผม ทีนี้เนี่ย ก็ ในมุมมองรายสัปดาห์ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าณตอนนี้มันมันยังไม่มีสัญญาณกลับตัวที่ ที่ชัดเจนนะครับ นะฮะณตอนนี้ก็หมายความว่ายังคง คือ ในในสัปดาห์เนี่ยนะครับอาจจะมีการขึ้นมีการลงสวิงขึ้นสวิงลงเนี่ยนะครับ แต่ภาพรวมก็ยังสามารถไปได้ต่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูตอนช่วงจบสัปดาห์อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับกราฟรายสัปดาห์ นะครับ ประกอบกับ ยังคงมีความหวังตรงที่ว่าเส้นค่าเฉลี่ยของ อาร์ เอส ไอ นะครับ เส้น สิบหก นะครับ เอส เอ็ม เอ ของ อาร์ เอส ไอ สิบหก นะครับโทษทีนะฮะมันก็ยังคงมี ทิศทางนะครับที่เป็น พุ่งขึ้นนะครับเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ก็ยังพอมีหวังอยู่ประกอบกับตัว Awesome Oscillator เนี่ยนะครับ Awesome Oscillator ก็ มีทิศทางที่ยังเป็นใน ขาขาขึ้นอยู่นะครับผมนะฮะแต่ว่าก็จะเห็นได้ว่าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยครับ เส้นเส้นสีฟ้าเนี่ยก็จะมีการเริ่มที่จะพักตัวขึ้นมานะครับนั่นหมายความว่า ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็อาจจะ เป็น เป็นเส้นเรียบๆลักษณะนี้หรือนะครับ ถ้ามันมีการย่อตัวนะครับเส้นจะค่อยๆงุ้ม งุ้มลงนะครับงุ้มลง นะฮะแต่ จะเป็นการ <coughs> ย่อตัวเข้ามาเก็บของหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องติดตามกันดูอีกทีนะฮะ ในส่วนของ เอ่อ กราฟรายวันเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าภาพเนี่ยมันค่อนข้างคล้ายกับ ตัวของเหรียญซิล พอสมควรเลยนะครับนะฮะก็จะเห็นได้ว่ามันมีการขึ้นไปแล้วมีย่อลงมานะครับผม ทีนี้เนี่ยนะฮะอันนี้มันเป็น โซนสีรุ้งที่เห็นเนี่ยมันเป็นโซน Fibo เดิมที่ผม ได้ mark เอาไว้นะครับได้ mark เอาไว้ นะครับตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่ตอนที่ เหรียญเนี่ยมันขยับไปเกือบสามบาทนะครับผมก็หา จุด เข้า นะครับ ผมก็หาจุดเข้าตั้งแต่ตอน นานมาแล้วนะครับเคยเข้าตั้งแต่ตอน ศูนย์จุดแปด นะครับแล้วก็ไปขายประมาณ สองกว่า นะครับผมจำไม่ได้แล้วขายเท่าไหร่โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะถ้าในช่วง ในช่วงระยะเวลาของ กราฟรายวันเนี่ยนะครับแน่นอนนะฮะเรารู้ว่าว่ามัน อาจจะมีการย่อตัวลงมานะครับผมเราก็จะมาดูซิว่าถ้ามันย่อตัวมันจะไปถึงช่วงไหนได้นะครับ นะฮะ นะครับ เดี๋ยวมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวจะเล่าเล่าให้ฟังนะครับ นะครับก็ โซนที่ คาดว่านะครับตัว เหรียญ IOST เนี่ยนะครับ จะวิ่งลงมานะครับผมราคาจะ วิ่งลงมาเนี่ยนะครับก็ น่าจะอยู่ในช่วงราวๆเนี่ยนะครับตั้งแต่ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับจนถึง หนึ่งบาท หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับ นะครับ หนึ่งจุดศูนย์แปด แต่ว่านะฮะแต่ว่า ก็มีแต่ว่านะครับนะฮะก็มันถ้าถ้าเราดูภาพรวมเนี่ยนะฮะ ของกราฟรายวันเนี่ยเราก็จะเห็น เอ่อ ช่วงช่วงหนึ่งที่มันคาบเกี่ยวกันนะครับค่อนข้างบ่อย คือหมายความว่ามันมันวนเวียนอยู่แถวนี้บ่อยเหลือเกินนะครับนะฮะจนจนแบบเออน่าสังเกตนะครับก็จะเป็นช่วงราคาเนี่ยนะครับโอ้อยู่ในโซนฟิโบพอดีเลยนะครับ นะครับอยู่ในโซนฟิโบพอดีเลยนะฮะ ก็ตั้งแต่ เริ่มแรกเลยนะครับที่ราคาเนี่ยนะครับ มีการวิ่งขึ้นไปนะครับ นะครับเกือบเกือบถึงแนวต้านของโซนนะฮะ เสร็จแล้วย่อตัวลงมานะครับ ย่อตัวลงมาเสร็จปุ๊บทะลุขึ้นนะครับทะลุขึ้นทะลุขึ้นไปทะลุขึ้นไปนะครับ ขึ้นขึ้นขึ้นจนกระทั่ง มีการย่อตัวนะครับ ปรับพักฐานย่อตัวนะฮะก็เข้ามาสู่โซนอีกนะครับเนี่ยฮะก็จะเป็นภาพลักษณะเนี้ย นะครับเกิดขึ้นบ่อยมากนะครับวนเวียนอยู่แถวๆเนี้ยบ่อยมากมัน เหมือนมีนัยยะสำคัญอะไรบางอย่างที่ เอ่อ อาจจะเป็นความคิดของคนโดยส่วนใหญ่ที่ที่เทรดนะครับ นะฮะ ว่าเอ้ยไอช่วงราคาตรงนี้มันเป็นราคาที่ เอ่อน่าสนใจนะครับน่าเข้าซื้อแต่ก็อย่างว่าแหละครับเพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยนะครับราคาราคาของมันเนี่ยก็ไม่ได้ เอ่อไม่ได้รุนแรงมากนะครับ บางคนบางคนที่ผมรู้จักเนี่ยเขานิยามเหรียญนี้ว่าเป็นเหรียญยายเพราะว่า มัน วันๆขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ แค่ไม่กี่สตังค์นะฮะนะครับ ก็ มันเป็นราคาที่ เออเป็นเป็นราคาที่น่าสนใจนะครับในช่วงโซนนะครับ หรือต่ำไปกว่านั้นก็ก็ก็น่าก็น่าสนใจอีกเหมือนกันนะครับผม ก็เป็นอะไรที่ทำให้นะครับ ฉุกคิดนะครับว่าเอ๊ะนะครับคาดการณ์ในเรื่องหน้าว่าคือแน่นอนนะครับว่าภาพที่ผมบอกว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูอะไรนะฮะนี่ฮะ เอ่อมันจะมี pattern pattern หนึ่งนะครับ ก็คือ เราเรียกว่า Double Bottom นะครับ หรือ W นั่นแหละนะฮะ Double Bottom เนี่ยก็จะเป็นการ ลงมานะครับผม ทิศทางราคาก็ลงมานะครับ ลงมาปึ้งมาสร้างแนวรับ นะครับ นะครับเสร็จแล้วนะฮะมันก็มีการปรับตัวขึ้นไป นะครับปรับตัวขึ้นไปปึ้งนะครับเสร็จแล้วก็ย่อตัวลงมาอีกนะครับ มาแตะแนวรับแล้วไม่หลุด นะครับมา test แนวรับเดิม แนวรับตรงนี้ก็กลายเป็นแนวรับสำคัญ นะครับ นะฮะมันก็จะเป็น pattern ที่บ่งชี้ได้ว่าตรงนี้นะครับมันเป็นการที่จะ ทิศทางของกราฟหรือราคาเนี่ยครับมันจะ ปรับตัว เป็น เป็นตลาดกระทิงนะครับพูดง่ายๆนะครับเป็นตลาดแดนบวกอ่ะว่าง่ายๆนะครับผมนะครับก็เป็นจุดที่น่าสนใจ ก็ ภาพการขึ้นนะครับถ้า ถ้า ตัวภาพการขึ้นในระยะสองสัปดาห์ มันเป็นของจริงนะ มันเป็นของถ้ามันเป็นของจริงนะ นะครับนั่นก็หมายความว่าไงครับมันก็หมายความว่ามันก็มีโอกาสที่ มันจะสวิงตัวลงคล้ายๆกับ ซิลนะครับคล้ายๆกัน มันจะสวิงตัวลงแล้วก็ขึ้น ทำ new high ครับทำทำยก low ยก high อะครับทำยก low ยก high ก็เป็นคล้ายๆลักษณะนี้เดี๋ยวผมจะวาดให้ดู อ่าโทษทีไปไหนแล้วเนี่ยเอออยู่นี่นะครับผมนะครับก็จะเป็นคล้ายๆลักษณะนี้ นะครับ ปึ๊บ นะครับยกลง นะครับอาจจะมาอาจจะนะครับอาจจะมาแตะที่ บริเวณ จุดเดิมที่ เคยเป็นแนวต้านนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแนวรับไปแล้วนะครับ แตะประมาณจุดนี้นะครับนะฮะหรืออาจจะเลยไปกว่านี้หน่อยนะครับแล้วก็ทำไมฮะ พุ่งทะยานขึ้น นะครับเดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตย่อกราฟนิดนึงนะครับพุ่งพุ่งทะยานขึ้นไปอีก นะครับ เนี่ยเป็นเป็นเป็นภาพลักษณะประมาณนี้นะครับผม เนี่ยครับ โทษทีโทษที มันไปต่อไม่ได้ <laughs> มันชิดนะครับนะครับประมาณประมาณนี้นะครับจริงๆมันต้องซิกแซกไป ก็จะเป็นภาพขาขึ้นที่ สวยงามนะครับที่สวยงามนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับก็สำหรับ ท่านที่เป็น สายนักลงทุนนะครับ ก็ท่านต้องรอ นะครับท่านต้องรอนะ ท่านที่เป็นสายนักลงทุนเนี่ยที่เล่นแบบ spot นะครับท่านต้องรอรอให้ราคาเนี่ยนะครับมันย่อลงมานะครับจะถึงโซนหรือไม่ก็ตามแต่นะครับผมต้องสังเกต นะครับ ท่านตื่นเช้ามาก็ดูทุกวันนะครับ ดู นะตื่นเช้ามาก็ดูทุกวันเอ๊ะกราฟเป็นยังไงนะเอ๊ะมันมีการกลับตัวลงมาไหมหรือมันย่อเพียงแค่หน่อยเดียว นะครับลักษณะนี้เป็นต้นนะครับผม นะครับเพื่อที่จะได้หาจังหวะในการที่จะ เข้านะครับผมสำหรับการที่จะ อาจจะซื้อเพื่อถัวหรือว่าอาจจะ ไงฮะ พลาดโอกาสไป ไปใน ครั้งที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับในในช่วงในช่วงจังหวะเนี้ยพลาดโอกาสไปละนะครับก็เอ๊ะนะครับยังยังพอมีโอกาสที่จะทำไมครับเข้าไปได้อีก นะครับผมนะ ก็โดยรวมแล้วก็จะมีประมาณนี้แต่ถ้าเป็นภาพระยะสั้นก็คงจะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้นะครับเผื่อบางคนแบบว่า อยาก จะ spot หรือว่าจะเอ่อ future ก็แล้วแต่นะครับภาพระยะสั้น future เนี่ยน่าจะมีเฉพาะเอ่อ IOST IOST usdt นะครับผม ถ้าเป็นภาพระยะสั้นเดี๋ยวอย่างวันนี้นะครับมันก็จะมีการ เอ่อย่อตัวลงมานะครับถ้าเป็นภาพระยะสั้นภายในภายในวันเนี่ยนะครับจะมีการย่อตัวลงมาแต่ก็ มีบาง บางช่วงนะครับที่สามารถที่จะ สวิงขึ้นไปได้นะครับผมนะครับอย่างตอนนี้มันสวิงขึ้นมาละนะครับนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะไปดูกัน นะครับ อ่ะ นะครับ นี่เป็นภาพของห้านาทีนะครับ อ่าก็ผมจะเทียบนะครับของช่วงวันนี้นะครับนะฮะก็จะเห็นได้ว่ากราฟในช่วงนี้ยังไม่หลุดช่วงวันนะครับอันนี้เป็น เส้นประ แนวตั้ง ของของวันนี้นะครับผมนะครับนะครับฝั่งนี้เป็นของวันนี้นะฮะ ก็ ก็เช่นเดิมนะครับผมก็จะใช้ ฟิโบเนี่ยนะครับลาก นะครับ ลากลงมานะครับ นะฮะราคาที่ เอ่อ โทษนะฮะ ก็โซนราคาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับก็จะเห็นได้ว่ามัน ได้นะครับ พักเข้ามาในโซนคือวิ่งต่ำลงมากว่าโซนนะครับ ราคาเท่าไหร่บ้างนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูครับเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดู ราคาเท่าไหร่บ้างนี่นะครับก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งบาทนะครับ หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด นะครับไปจนถึงหนึ่งบาทสามสิบสองนะครับประมาณนี้ นะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยราคาจะวิ่งอยู่ประมาณแถวๆนี้นะฮะ ก็ไม่ควรจะหลุดต่ำกว่า หนึ่งบาทยี่สิบเก้าถ้าหนึ่งบาทยี่สิบเก้าก็ มันอาจจะมีการขึ้นก็ได้แต่เราเราไม่เสี่ยงดีกว่านะครับผมไม่เสี่ยงดีกว่านะฮะ นะครับ ก็ถ้า ถ้ามันเป็นไปตามที่ที่วางแผนเอาไว้ก็คือว่าอาจจะนะครับ เอ่อมีการที่ ราคาเนี่ยอาจจะดีดขึ้นในช่วงสั้นๆนะครับณตอนนี้มันมันมันดีดลงมาที่เอ่อเท่าไหร่อ่ะ บาทยี่สิบเก้านะครับ ตรงนี้เป็น เป็นแนวรับสำคัญเลยนะครับของวันนี้ของเมื่อวานด้วยเช่นกันนะครับผมเพราะว่าไม่หลุดตรงนี้เลย นะครับก็ อาจเป็นไปได้ว่านะครับมีแนวโน้มว่าณราคาณตอนนี้นะครับมันอาจจะมีการ ถีบตัวขึ้น นะครับ ไม่รู้ว่าจะไปถีบตัวแล้วไซด์เวย์หรือเปล่านะครับ นะฮะเหมือนอย่างครั้งก่อนๆ เห็นไหมฮะเพราะว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันไซด์มัน sideway แล้วก็ดีดขึ้นปุ๊บ นะครับเสร็จแล้วก็ลงมา sideway อีกนะครับผม เนี่ยฮะ ก็ไม่รู้จะ side side นานหรือเปล่านะครับทีนี้ถ้า ถ้ามันจะดีดขึ้นเนี่ย ผมก็มองว่ามันก็ไม่ควรจะดีด มาก ไปกว่า ไฮเดิมที่ทำไว้วันนี้ นะครับไม่น่าจะนะครับไม่น่าจะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ ท่านนักลงทุนท่านผู้ชมเนี่ยนะครับต้องใช้วิจารณญาณของท่านเองในการเทรดด้วยนะครับ นะครับ ก็เนี่ยฮะมันจะวิ่งอยู่ประมาณแถวๆนี้ถ้ามันจะขึ้นมาได้นะครับ ถ้ามันจะขึ้นมาได้เสร็จแล้วก็จะลง นะเพราะว่าภาพภาพโดยรวมตรงนี้มันมันน่าจะมีการย่อ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเอ่อรออนาคตเฉลยนะครับนะครับ ก็อย่าลืมที่จะ ตั้ง stop loss ไว้ด้วยถ้าเกิดสมมติว่าราคาเนี่ยนะครับมันเกิดหลุดหลุดไปต่ำกว่าบาทยี่สิบ บาทยี่สิบเก้าเนี่ยก็ไม่ควรละเพราะว่าทำไมฮะตรงนี้มันเป็นมันเป็นแนวรับสำคัญเลย นะครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงนี้เลยนะครับ มันเป็นมันเป็นแนวรับสำคัญเลย เนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเห็นเป็นแท่งแดงๆแล้วก็ถีบขึ้นไปแท่งแดงถีบขึ้นไปนะฮะ นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับผม นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็หวังว่า ท่านผู้ชมท่านนักลงทุนนะครับ ก็คงจะ พอจะได้แนวทางในการเทรด IOST ในวันนี้นะครับ ก็ หวังว่านะครับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ามีข้อเสนอแนะอะไรอยากแลกเปลี่ยนอะไรก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ